สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณ แนวทางหวยฮานอยวันที่ 26 กันยายน 64 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไปคำนวณเนาะค่ะเนาะ มาฟังคำเตือนค่ะพี่น้องค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเนาะไปคำนวณเนาะพี่น้องไปเบิ่งวันที่25ก่อนเนาะค่ะ เข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ25นะคะ ตัวเด่นจะเข้าเยอะนะคะ ตัวคู่จะเข้าน้อยค่ะพี่น้อง จะให้เด่นเฉพาะกิจ9กับ8นะคะ ตัวเด่นเฉพาะกิจไม่เข้านะพี่น้องบนมา503ล่าง24เนาะพี่น้องบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ เด่นพิเศษนะคะจะให้4และ3บนมา484ล่าง86ค่ะพี่น้องเข้าคู่84ค่ะกับ86เนาะพี่น้อง เด่นปกติจะให้0และ9นะคะ บนมา408ล่าง45นะคะ เด่น VIP จะให้7และ6เข้าทั้ง7และ6พี่น้องบน716ล่าง63นะคะ เด่นรวม8กับ7พี่น้องเข้าทั้ง2ตัวนะคะ7เข้าตัวเดียวพี่น้อง นี่ค่ะที่ใจบอกสังเกตการจับหน่วยล่างนะคะของเด่นเฉพาะกิจ ถ้าหน่วยล่างเป็นเลขไหน เลขนั้นจะเข้าเกือบทุกหน่วยเลยพี่น้องเห็นบ่4สิมาเกือบทุกหน่วยเลยค่ะบ่เข้าเฉพาะน้อย VIP เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะที่ใจบอก ถ่ายคลิปมาพี่น้องมันจะมีกันความน่าจะเป็นนี่แหละค่ะความน่าจะเป็นที่ใจบอกเนาะพี่น้อง มาค่ะมาคำนวณของวันที่26กันยายนน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ มาคำนวณในโรงงานคือเก่าค่ะเสียงกระสิดังนิดนึงเนาะพี่น้อง ผลการออกรางวัลวันที่25กันยา64นะคะจะเอา4ตัวบนมาเหมือนเดิมนะคะปกติพิเศษ VIP พี่น้องปกติ2408พิเศษ7484 VIP 716นะคะพี่น้องคะเอามาบวกกันค่ะ2บวก4บวก8บวก7บวก4บวก8บวก4บวก7บวก1บวก6นะคะพี่น้องคะ ได้51ค่ะ51ถอย50นะคะ51ถอย50พี่น้อง เพิ่ม52นะคะ หาใจบ่มาเนาะพี่น้องเนาะจะจับคู่2ตัวคือเก่าค่ะ01ถึง09นะคะ01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19พี่น้อง21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ01ถึง09เนาะพี่น้องใจมัก01 08นะคะเนาะ09พี่น้อง กับ06ค่ะ พี่น้องบ่มักกับ บ่เป็นหยังเนาะค่ะแล้วแต่มักพี่น้อง51ถึงไม่ใช่51 11ถึง19นะคะใจมัก12พี่น้อง12 14นะคะ1551ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ18นะคะ21ถึง29พี่น้องจะมัก21 21 12นะคะ21 23 27พี่น้อง นี่มักเนาะค่ะเนาะ มาดูตัวเด่นนะคะใจความสำคัญอยู่ที่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นพี่น้องบ่มักด้านบนพี่น้องก็สามารถวิ่งลูดได้ตามตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะมักเนาะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อบ่มักกะเลื่อนผ่านสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่7และ6พี่น้อง เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่5และ4พี่น้อง เด่นปกตินะคะอยู่ที่1และ0เด่น VIP นะคะพี่น้องอยู่ที่3และ2นะคะ เด่นรวมวันนี้นะคะพี่น้องคะเด่นรวมทุกน้อยนะคะ อยู่ที่4และ3มาคำนวณในโรงงานกับตื้นน้ำแข็งพี่น้องเสียงน้ำแข็งดัง นี่ค่ะพี่น้องประมาณนี้แล้วค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งทันบ่ค่ะเบิ่งบ่ทันพี่น้องก็แคปไว้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะคำเตือนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องคะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีโชคมีชัยสุขสุขคนค่ะห่างหายจากโรคร้ายสุขสุขคนเนาะค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ